ตะวันออก
เขาข้ามมาจากไหนนะครับ
เข้ามาจากตะวันตกขึ้นตะวันออก
อ๋อ
แล้วเขาดูเนี่ยเขาดึง เนี่ยไหม
เต่าหลังเต่าหลัง
ยศหลังเราหลัง
แบบนี้ชาวบ้านเราอยากให้หน่วยงาน มาช่วย ดูแลไหมครับ เพราะว่าบ้านเราไม่เคยมีช้างมาเนาะครับ
เพราะว่ามัน นานๆไม่เคยมาเพิ่งจะเจอนี่ครับ
อ๋อแล้วเขาบอกว่าเหมือนเจ้างาบิดซะด้วย
ใช่ ชื่ออะไรเลยครับ
ฝากหน่วยงานเข้ามาช่วยดูแลหน่อยนะครับ
นะครับ
วันนี้วันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับ ชาวบ้านหมู่ 3 แจ้งพระประหลัดอาทรว่าพบช้าง เลยถามว่าน่าจะเป็นเจ้างาบิดนะครับ เข้าใกล้ชุมชนบ้านเรือนประชาชนนะครับ ขอให้หน่วยงาน ที่ดูแลเกี่ยวกับช้างเข้ามาช่วยดูแล ผลักดันหน่อยนะครับ เพราะว่าที่นี่ช้างไม่เคยมา ชาวบ้านหวาดกลัวครับ แล้วมีแจ้งว่า ในป่าหลังกุมารนี้เสียงหักไม้ไผ่อีกน่าจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ
มันจมมันจมเนี่ย ก็บินเนี่ยเอางวงบินขึ้นเนี่ย ถ่ายรูป เนี่ย แต่คนจะขึ้นได้ดูเนี่ย ดูก็เนี่ยเกือบหนองเลย
ณ บ้านคลองมหาด ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ของวันที่ 29 ตุลา 2566 นะครับ ดิ่งเข้าแถบบ้านคนนะครับ เดินตรงมาแล้วนะครับ ตรงมาศาลาแล้วนะครับ ตัวเขาจะใหญ่มากนะครับ ตกมันนะครับ โอ้ยกลัวน่ากลัวมากครับ